เอาถาม
หมายถึงว่ามันกลาย
ผมเขียนเองได้ไหมเล่า
มันกลายเป็นให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามา
ก็ผมเขียนเองได้เดี๋ยวผมพูดตรงนี้ผมเขียนรัฐธรรมนูญเองได้ไหม
ได้
หน้าที่ใครเป็นคนเขียน มันต้องมีกรรมการร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ใช่
เออก็จบ
หมายถึงว่ามันกลายเป็นว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
ก็มันกลายเป็นว่าเธอไปขยายความให้เขาทำไมเล่า
ต้องการเปิดต้องการให้เปิดว่าแผนแผนที่ท่านนายกจะทำดำเนินการต่อไปจะเป็นยังไง
ผมก็พูดแต่เพียงให้ฟังว่ามันต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่ รัฐธรรมนูญใหม่มันจะต้องมันจะต้องเขียนด้วยใครล่ะ ผมพูดถึงว่าแต่มันยุ่งยากกันนักล่ะโอเคซึ่งมันไม่ไปถึงตรงนั้นอยู่แล้วล่ะผมก็รู้มันอยู่มันก็ต้องมีคนร่างใหม่ ไอ้ที่ผมพูดผมพูดประชดคุณไม่เข้าใจเหรอ
ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านนะคะ จะส่งผลต่อชีวิตส่วนตัวท่านยังไงบ้างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้างนะคะ
จะเปลี่ยนอะไรล่ะผมก็เตรียมตัวไปสู่การเลือกตั้งไง แล้วก็ก็ มีความสุขกับครอบครัว ก็แค่นั้นเอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมจะมีผลอะไรกับผมตั้งนาน